พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ครับผม
ไอเพลงทรงอย่างแบดเนี่ยเขาว้ากกันยังไงฮะ
ทำแบบนี้ครับ
โหเตอเอาก่อนเลย คือถ้าเรื่องว้ากอ่ะ
<laughs>
มีคนเก่งไง ใช่ไง แต่มีคนเก่งกว่าผมไง
ว่าไป
คนที่เก่งอะอยู่นี่
ทำทำไงนะฮะ
ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้หายใจเข้าลึกๆเสร็จแล้วทำเสียงแบบนี้ เสร็จแล้วทำเสียงแบบนี้ แบะ ใช่แล้วเอามารวมกันเป็น แบะ
ได้แล้ว
แบะ รวมกันเป็นแบะ
ไปก่อนเลยนะไปเลย
เป็นแกะเป็นแพะ
อ่าอายพอแล้วเฮ้ยเออเหมือนต้องเป็นแบบแพะเป็นแกะใช่ไหมครับโอเคอ่า
ใช่ แพ้กับแกะรวมกัน แบะ ทำอย่างนี้ ครับ แล้วเติมเสียงนี้เข้าไป แล้วก็ มันจะเบลนกัน
อ่า
แล้วทำให้แรงขึ้น แล้วก็
เอ้ย
ให้มันเป็นอย่างเงี้ย
แปลกแปลก ได้ทำได้ไปเร็ว เซียนสุดแล้ว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ปลอบใจเนี่ย
ได้เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่จริงได้อยู่
คนดูจะเอาเสียงเสียงเราไปใส่เพลงจริง
ตอนตื่น
แล้วเดี๋ยวรอดู
เอาไปเสียงนาฬิกาปลุก
พอนุ่ม
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
กับแบะ แบะ ไม่อันนี้อันนี้คือแกล้งไงอันนี้คือเล่น แบะ
ที่ชอบที่สุดนะครับใช่ครับต้องเขาครับ เย
ยอมยอ้มยอมยอม
จบกันไปแล้วนะครับกับกับคลาสทำเสียงดิฟรถ